สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำที่ดินเปล่านะคะ เนื้อที่2งานกว่าถมแล้วติดถนนนะคะ ถนนคอนกรีต อยู่ในเขตของเทศบาลค่ะ อยู่ที่ตำบลศรีพนมมาศ อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ราคา 850,000 บาทนะคะทุกท่าน เป็นที่ดินว่างเปล่านะคะ เนื้อที่2งาน 18 ตารางวาค่ะ บนพื้นที่นะคะปลูกไว้เป็นสวนผสมผสานนะคะ มีต้นไม้หลายชนิดด้วยกันนะคะทุกท่าน บางส่วนก็ถมไว้แล้วนะคะ พร้อมสำหรับปลูกบ้านค่ะ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยนะคะ เป็นโฉนดที่ดินนะคะ ปลอดจำนอง พร้อมโอนได้เลยค่ะ ตำแหน่งของที่ดินนะคะ อยู่เลยเทศบาลตำบลศรีพนมมาศประมาณ 500 เมตร หรือเข้าซอยทางเข้าวัดดอนสักบ้านคอกช้าง ตำบลศรีพนมมาศ อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ สาธารณูปโภคนะคะ ที่ดินอยู่ในเขตของเทศบาลตำบลศรีพนมมาศ ถนนกว้าง 6 เมตรนะคะ มีไฟฟ้า มีประปาค่ะ เป็นน้ำประปาของชุมชนนะคะทุกท่าน มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยว เหมาะสำหรับการสร้างบ้านพักอาศัยนะคะ 850,000 บาทค่ะ ที่ดินในคลิปนี้นะคะ 2 งาน 18 ตารางวา มีโฉนดครบพร้อมโอนนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะคะ ติดต่อไปทางเบอร์โทรที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โทรคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการที่จะนัดชมที่สามารถโทรนัดล่วงหน้าได้เลยค่ะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ